สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ติดตามช่องวันดีๆ วันนี้แอดมินก็ได้มีโอกาส มากราบไหว้สักการะ พระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้านะคะ แล้วก็พระอรหันตธาตุ ของพระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะนะคะ ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลอย่างยิ่งนะคะที่ ได้มีโอกาสได้มากราบ พระบรมสารีริกธาตุนะคะของพระพุทธเจ้านะคะ ก็ ขณะที่แอดบรรยายนะคะแอดก็ยังขนลุกนะคะ ก็ถือว่าเป็นบุญอย่างมากนะคะที่ครั้งหนึ่งได้มีโอกาส มากราบ พระบรมสารีริกธาตุนะคะอันนี้เป็นจังหวัดอุบลนะคะที่ ในหลวงท่านทรง
คนก็เยอะ
กรุณานะคะให้คนจังหวัดอุบลนะคะได้มีโอกาสได้กราบไหว้นะคะพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้านะคะ อันนี้ก็เป็นวัดมหาวนารามนะคะหรือวัดป่าใหญ่นะคะ ก็ผู้คนก็มากันหนาแน่นนะคะ ก็ทุกคนก็ต่าง มีความศรัทธานะคะ ที่จะ มากราบนะคะ สักการะ ก็ เป็นความเชื่ออย่างหนึ่งนะคะว่าการที่เราได้มีโอกาสได้ไปกราบสักการะบูชา พระบรมสารีริกธาตุหรือพระอรหันตธาตุ ย่อมมีอานิสงส์ใหญ่ถือได้ว่าเป็นมหามงคลนะคะเป็นมหากุศล อย่างยิ่งมีอานิสงส์ จะนับประมาณมิได้นะคะ โดยมีเรื่องราวที่ปรากฏในพระไตรปิฎกนะคะมากมายเช่น เรื่องราวของ นางศรีสาวดีนะคะ ที่ได้ทำการบูชาพระ ธาตุของพระสารีบุตรนะคะด้วย อัญมณีและดอกไม้ทองคำนะคะ ก็ได้ส่งผลให้ นางศรีสาวดีนะคะ ได้ไปเกิดเป็นเทพธิดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ หรือแม้แต่ผู้ไม่มีเครื่องสักการะใดๆเลยนะคะ แต่ได้ประกอบบุญกุศล ด้วยการชักชวนผู้อื่นให้ไปบูชากราบไหว้นะคะไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุด้วยจิตที่เลื่อมใส ก็ยังมีอานิสงส์ส่งผลให้ไปเกิดเป็นเทพบุตร หรือเทพธิดานะคะบนสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เช่นเดียวกันหรือแม้กระทั่งบางคนนะคะเป็นเพียง แค่ ผู้จัดระเบียบดอกไม้นะคะหรือผู้ มีจิตศรัทธาในการอุทิศตนในการไปทำประโยชน์นะคะในงาน ที่มีผู้คนนำดอกไม้นำอะไรมาถวายนะคะพระสถูปให้ดูเรียบร้อยสวยงามนะคะก็ยังมีอานิสงส์ใหญ่ทำให้ไปบังเกิดเป็นเทพบุตรเทพธิดาบนสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เลยทีเดียวนะคะ และในทางตรงกันข้าม ผู้ที่ไม่ศรัทธาแล้วยังห้ามญาติมิตรไม่ให้ไปบูชาพระสถูปเจดีย์ และได้กล่าวติเตียนการไปบูชาเจดีย์นั้นนะคะ ก็มีวิบากกรรมหนักเช่นกันนะคะ ส่งผลทำให้ต้อง ไปรับวิบากกรรม ไปบังเกิดเป็นเปรต ได้รับความทุกข์ความทรมานเป็นอย่างมากนะคะ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการที่เราได้มีโอกาสไปบูชาพระบรมสารีริกธาตุหรือพระอรหันตธาตุเป็นจิตที่เลื่อมใส ในศรัทธานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกระทำด้วยตนเองก็ตาม หรือชักชวนผู้อื่นก็ดีนะคะ แม้จะทำด้วยสิ่งของสักการะมากหรือน้อยก็ตาม ย่อมมีอานิสงส์ใหญ่มาก เสมอเท่ากับการที่ได้บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในตอนที่ พระพุทธเจ้าท่านยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งด้วยอานิสงส์อันไม่มีประมาณนี้นะคะ จะช่วยให้ ปิดอบายไปสวรรค์ และช่วยให้มีสมบัติใหญ่ ในโลกนี้และโลกหน้าตราบกระทั่งบรรลุมรรคผลนิพพานในอนาคต ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็สำหรับการไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุในครั้งนี้นะคะ ก็จะมีคาถามีอะไรไหว้นะคะ เราก็เสิร์ชหาในเน็ตได้นะคะ ตอนที่แอดไปไหว้ไปยืน หรือไปนั่งนะคะ ตอนที่อธิษฐานเนาะ ก็คือคนเยอะมากก็ไม่ได้เข้าไปไหว้ไปกราบข้างในนะคะ คือ เจ้าหน้าที่เขาไม่ให้เข้า เราก็อยู่ข้างนอกตอนยืนไหว้แล้วก็ไปนั่ง ไหว้นะคะ เอาดอกไม้ไปวางนะคะ รู้สึกขนลุกนะคะ แอดไป2วันนะคะ เขาเปิดให้เข้า3วัน แอดไป2วัน แอดรู้สึกขนลุกทั้ง2วันเลยนะคะ คือแบบ เป็นความเชื่อเป็น เราเชื่อในตัวเรานะคะว่า พระพุทธเจ้าท่านมีอยู่จริง และเป็น ที่เราเริ่มใส่ศรัทธามานานนะคะ ก็ทำให้เราปิติยินดีนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ไม่ได้ไปกราบไหว้นะคะ ก็ พนมมือสาธุนะคะ ให้ได้รับบุญรับกุศล อย่างท่วมท้นนะคะ ทุกคนนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ